เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2566 ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ สาขาลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมล สุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยอาจารย์ดร.จิราวรรณ ฉายาวัฒน์ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณศุภศร ยินดีสุข ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดี และบุคลากร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตร ผลิตภัณฑ์ และอาหารปลอดภัยจังหวัดลพบุรี ในครั้งที่ 2 ประจำปี พ.ศ. 2566 ซึ่งจัดโดยจังหวัดลพบุรี ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรี โดยได้รับเกียรติจากคุณวชิระเกตพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด สำหรับงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัย ที่ได้รับรองมาตรฐาน หรือการขึ้นทะเบียน ได้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าโดยตรงกับผู้บริโภค อีกทั้งยังช่วยให้เกิดแนวคิดในการปรับตัว ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลก และความต้องการของลูกค้า ซึ่งงานในครั้งนี้มหาวิทยาลัยได้เข้าไปร่วมมีบทบาท ในการออกบูธประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน3บุรีด้วย สำหรับงานในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 5 วัน คือระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 ตุลาคม 2566 ในรูปแบบของบูธตลาดสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัย การสาธิตด้านการเกษตร การเสวนาวิชาการ และพิธีมอบป้ายรับรองมาตรฐานคิว หรือเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน ใช้แสดงกับสินค้าเกษตร เพื่อเป็นการรับรองเกี่ยวกับแหล่งกำเนิด ส่วนประกอบ วิธีการผลิต คุณภาพ หรือคุณลักษณะอื่นใดของสินค้าเกษตร โอกาสนี้อาจารย์ดร.จิราวรรณ ฉายาวัฒน์ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ร่วมจัดเสวนาวิชาการอาหารโปรตีนสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เทมเป้ โปรตีนธัญพืชเพื่อสุขภาพ และชมรมธัญรักษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้ร่วมจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจมะเร็งเต้านม ด้วยตนเองให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงานด้วย